รอยร้าวของความสัมพันธ์ วัยเด็กที่ถูกย้อมสีให้หม่นหมอง ความรุนแรงในจิตใจ เหล่านี้ก่อตัวเป็นปีศาจที่ไร้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ท้ายที่สุดแล้วอะไรกันแน่ ที่เปลี่ยนให้พวกเขาต้องเป็นแบบนั้น สวัสดีครับ ผมผู้บรรยายจากช่อง Devian Mind คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับคู่รักฆาตกรอีกคู่ในประวัติศาสตร์โลกอาชญากรรม กับคู่รักฆาตกรหน้าตาดี เคนและบาร์บี้ครับ พอล เบอร์นาโด และคาร่า โฮโมกา ภายนอกพวกเขาก็ดูเหมือนคู่รักทั่วไป แต่พอได้กลายเป็นฆาตกรเคนและบาร์บี้ พวกเขาก็ได้สังหารคนสามคน และข่มขืนอย่างน้อย สิบสี่ คน ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ออนทาริโอ ก่อนที่พอลจะถูกจำคุกในข้อหาฆาตกรรม ทรมานเหยื่อ และข่มขืนหลายครั้ง เขาเคยเป็นพนักงานด้านการค้าขาย เขาล่อลวงเหยื่อที่เป็นผู้หญิงโดยใช้รถปิกอัพที่เขามี เขาศึกษาวิธีการล่อลวงผู้หญิง ตัวของพอล เขาอ่านนวนิยายที่ชื่ออเมริกันไซโค เปรียบเสมือนว่าเขากำลังอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลอยู่ จนเมื่อเขาพบเจอและได้แต่งงานกับคาร่าโฮโมกา รสนิยมซาดิสของเขาก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อคาร่าสนับสนุนพฤติกรรมของเขา ฆาตกรคู่รักเคนและบาร์บี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พอล เบอร์นาโด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในออนทาริโอ ประเทศแคนาดา เป็นบุตรของเคนเนตและมาริลิน เบอร์นาโด ครอบครัวเบอร์นาโดนั้นเป็นครอบครัวชนชั้นกลางที่มีฐานะมั่งคั่งทางการเงิน และก็เหมือนกับที่เห็นได้ตามทั่วไป พอล เบอร์นาโด ภายนอกเขาก็ดูเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เปลือกแห่งความธรรมดากลับปกปิดความจริงอันมืดมนเอาไว้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เคนเนต เบอร์นาโด พ่อของพอล ถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดเด็ก และมีข่าวลือว่าเขาเคยลวนลามลูกสาวของตัวเองอีกด้วย ทางด้านของพอล ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้มากมายนัก แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น จุดพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิตอันมืดมนของเขา คนที่เคยเห็นพอลในตอนเด็ก ต่างก็ได้ให้การว่า เขาก็คือเด็กหนุ่มที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขตลอดเวลา จนกระทั่งเขาอายุสิบหกปี แม่ของเขาเปิดเผยความจริงอันน่าเจ็บปวดกับเขาว่าแท้จริงแล้วตัวเขานั้นเกิดมาจากชู้และแม่ของเขาเอง ส่วนพ่อที่ดูแลเขามาตลอดไม่ใช่พ่อที่แท้จริง ซึ่งความจริงตรงนี้ส่งผลให้พฤติกรรมภายนอกของเบอร์นาโดเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเหตุการณ์นั้น เขาเริ่มเรียกแม่ของเขาว่าคนน่ารังเกียจ และโสเภณีมาตลอด จนเมื่อเขาได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโตรอนโต ตัวเขาก็ได้พัฒนาทักษะการเกี่ยวพาราสีผู้หญิงที่บาร์ แต่ต่อมาก็ทำให้พวกเธออับอายและทุบตีทำร้ายในภายหลังอีกด้วย พอล เบอร์นาโด ทั้งหล่อและมีเสน่ห์ ช่างตลกร้ายที่คนหน้าตาดีแบบนี้กลับเคยหลอกผู้หญิง และทำให้พวกเธอต้องระวังตัว และอีกไม่นาน ตัวเขาก็จะยอมจำนนต่อแรงกระตุ้นอันดำมืดที่มีมากขึ้นในใจของตัวเอง โดยมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ชานเมืองสกาโบโรในออนทรีโอ ที่ในขณะนั้นเต็มไปด้วยคดีอาชญากรรมที่น่ากลัวน่าสยดสยองหลายต่อหลายคดี ในช่วงเช้าของวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หญิงสาวคนหนึ่งที่ลงจากรถบัสถูกฉุดตัวโดยคนร้าย และคนร้ายก็ได้ทำการข่มขืนเธออย่างทารุณใกล้บริเวณบ้านของพ่อแม่เธอ ในช่วงระยะเวลาเพียงสัปดาห์เดียว ก็มีการทำร้ายร่างกายในลักษณะที่คล้ายกันอีกสองครั้ง ผู้หญิงหลายคนที่มีอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกเป็นเป้าหมายในการถูกทำร้ายร่างกาย ถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย และการข่มขู่อย่างรุนแรงที่จะกีดกันไม่ให้พวกเธอที่เป็นเหยื่อต้องไปแจ้งตำรวจ ทำให้ทางการสรุปได้ว่าพวกเธอทั้งหมดที่เป็นเหยื่อนั้นถูกกระทำโดยชายคนเดียวกัน และด้วยข้อมูลชุดนี้ทำให้สำนักข่าวได้ขนานนามชายปริศนาคนดังกล่าวอย่างรวดเร็วว่า คนร้ายข่มขืนแห่งสกาโบโร เป็นช่วงระยะเวลาเกือบห้าปีที่เขาอาละวาดในฐานะคนร้ายที่ข่มขืนคนอื่นในสกาโบโร พอล เบอร์นาโด ได้ข่มขืนหรือพยายามข่มขืนหญิงสาวอย่างน้อย สิบเก้า คน และนี่เป็นเพียงการนับจำนวนอย่างเป็นทางการเท่านั้น เหยื่อทั้งหมดเป็นหญิงสาวที่มักถูกเพ่งเล็งตามป้ายรถเมล์ และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ หนึ่งในนั้นเป็นแค่เด็กอายุ สิบห้า ปี ที่เคยถูกทำร้ายในห้องนอนของเธอด้วย มีเหยื่อของพอลสองคนสามารถต่อสู้กับเขาได้ จนสามารถมาแจ้งตำรวจได้ และพอลก็ถูกตำรวจสอบสวนถึงสองครั้ง แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหยื่อรายหนึ่งของพอลสามารถให้การอย่างถูกต้องเกี่ยวกับคนที่ทำร้ายเธอให้กับตำรวจได้ และเมื่อถึงเวลานั้น คนร้ายที่ข่มขืนคนอื่น แห่งเมืองสกาโบโร ก็ได้กลายเป็นคนที่ไร้เหตุผล และไม่สนวิธีการมากยิ่งขึ้น พอลเบอร์นาโด พบกับคาร่าโฮโมกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนคาร่าเธออายุได้เพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โฮโมกาเธอเป็นบุตรของโดโรธีและคาเรลโฮโมกา เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ออนตาริโอเช่นเดียวกันกับพอล เธอเป็นลูกคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสามคน เธอได้รับการอธิบายว่าเธอเป็นเด็กที่ปรับตัวได้ดี น่ารัก ฉลาด และเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น ด้วยความที่เธอชื่นชอบสัตว์ ทำให้เธอเริ่มทำงานที่คลินิกสัตวแพทย์ หลังเรียนจบ high school ตัวของโฮโมกาก็เป็นเหมือนกับพอลเบอร์นาโด ตรงที่ภายนอกไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะมีพฤติกรรมที่เลวทราม หากแต่สิ่งนั้นถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด ไม่ต่างกับพอลในช่วงแรกๆ ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นฆาตกรเคนและบาร์บี้ พอลเบอร์นาโดและคาร่าโฮโมกามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน กล่าวคือ พอลสนใจในตัวของโฮโมกา เมื่อเขาค้นพบว่าเธอแตกต่างจากเด็กผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาเคยเดทด้วย จนทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มมีใจให้กัน และมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองคนเหมือนกัน นั่นก็คือ จินตนาการถึงภาพที่ไม่ดีแบบเดียวกัน ทำให้แรงดึงดูดของทั้งสองคนนั้นรุนแรงยิ่งขึ้น พวกเขาทั้งคู่เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบซาโดมาโซคิส เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่คนหนึ่งจะรับบทเป็นผู้กระทำ ส่วนอีกคนก็จะรับบทเป็นผู้ถูกกระทำ โดยที่เบอร์นาโดรับบทบาทเป็นเจ้านายที่ทำตัวหยาบกร้าน และโฮโมการับบทเป็นทาสที่เต็มใจ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ทั้งคู่นั้นออกเดทกัน พอลเบอร์นาโดก็ยังหาโอกาสในการไปข่มขืนเด็กผู้หญิงในสกาโบโรอย่างโหดร้าย ภายใต้การรู้เห็นของโฮโมกาด้วย วันเวลาผ่านไป ในที่สุด เบอร์นาโดและโฮโมกาพวกเขาทั้งสองคนก็ได้มั่นหมายกัน โฮโมกาเล่าให้เพื่อนของเธอฟังว่า ฉันกับพอลมีความสุขมากๆ พอลเขาเป็นคนที่ดีมากๆ โรแมนติกมากด้วย แต่นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะของคนที่เป็นหวานใจกันน่ะ แต่ความจริงก็คือว่าสามปีให้หลังในความสัมพันธ์ของพวกเขา พอลเริ่มเบื่อ เขาบ่นกับโฮโมกาว่าเธอไม่ใช่สาวบริสุทธิ์เหมือนตอนที่พบกันครั้งแรก และไม่นาน ตัวของพอลก็ได้หันเหความสนใจไปที่แทมมี่ น้องสาววัยสิบห้าปีของโฮโมกาแทนที่จะโกรธเคืองและไม่พอใจกับความต้องการของเบอร์นาโด โฮโมกากลับให้กำลังใจเขาแทน แถมเธอยังบอกกับเบอร์นาโดว่า เธออยากจะมอบความบริสุทธิ์ของน้องสาวคนเล็กของเธอเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้แก่เขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมอันน่าขนลุกของคู่รักฆาตกร เคนและบาร์บี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในงานปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านของครอบครัวโฮโมกา ตัวของเธอได้เติมยาชาที่ใช้กับสัตว์ที่เธอขโมยมาจากคลินิกที่เธอทำงานอยู่ ใส่ลงไปในเครื่องดื่มของน้องสาวของเธอเอง ในคืนนั้น หลังจากที่ปาร์ตี้ได้จบลง ขณะที่คนในครอบครัวกำลังนอนหลับ และแทมมี่ก็ไม่ได้สติ โฮโมกาก็ได้เอาผ้าที่เปียกโชกสารฮาโลเทน หรือยาสลบชนิดหนึ่ง มาปิดปากน้องสาวของเธอ และให้พอลข่มขืนน้องสาวของเธอ โดยที่บันทึกวิดีโอเอาไว้ทั้งหมด เวลาผ่านไป แทมมี่เริ่มมีอาการสำลักอาเจียน ตัวของพอลและก็คาร่าในตอนนั้นก็รู้สึกตกใจ และพยายามซ่อนหลักฐานก่อนจะเนียนเรียกรถพยาบาลมา หลังจากนั้นแทมมี่ก็ไม่ได้สติ และเธอก็ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาล แม้ว่าทางโรงพยาบาลจะสังเกตเห็นรอยไหม้จากสารเคมีปริศนาบนใบหน้าของเธอ แต่จากการตรวจร่างกายก็ไม่พบสารเคมีหรือยาอื่นๆในร่างกายของเธอเลยทำให้ผลชันสูตรออกมาว่าเป็นการเสียชีวิตโดยเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากการสำลักอาเจียนจากพิษของแอลกอฮอล์ เป็นอีกครั้งที่คู่รักฆาตกร เคนและบาร์บี้หลบเลี่ยงจากกระบวนการความยุติธรรมมาได้ เพื่อสนองความกระหายเลือดของพอลเมอร์นาโด การฆาตกรรมในลักษณะเดียวกันกับแทมมี่ ลิน โฮโมกา ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โฮโมกาได้ล่อลวงวัยรุ่นหญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันมาที่บ้านของเธอ จากนั้นคู่รักวิปริตก็ได้วางยาหญิงสาวคนนั้น และก็ได้ทำร้ายเธอและอัดวิดีโอเอาไว้ แต่คราวนี้หญิงสาวคนนั้นที่ชื่อเจนโด เธอรอดชีวิตและตื่นขึ้นมา แต่กลับจำเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้เลย วันเวลาผ่านไป พอลเมอร์นาโดและคาร่าโฮโมกาก็ได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในวันเดียวกันนั้นเอง คู่รักอันตรายคู่นี้ก็กำลังพายเรือแคนูในทะเลสาบกิบสันอย่างมีความสุข ในช่วงเวลานั้นเอง ทางการก็ได้มีการค้นพบบล็อกคอนกรีตที่มีชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ติดอยู่ในน้ำ โดยเป็นศพของเลสลี่ มาฮาฟี วัย สิบสี่ ปี ซึ่งหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เธอถูกลักพาตัวโดยคู่รักฆาตกรเคนและบาร์บี้ จากสภาพศพทำให้รู้ว่าเธอถูกทารุณกรรมเป็นเวลาหลายวัน เกือบหนึ่งปีต่อมา ในวันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทั้งคู่กลับมาก่อเหตุอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาลักพาตัวและสังหารคริสติน เฟรนช์ วัย สิบห้า ปี ร่างกายของเธอถูกทารุณกรรม และผมของเธอบางส่วนก็ถูกตัดทิ้งไว้ที่คูน้ำริมถนนในชนบท ทางฝั่งของตำรวจเอง พวกเขาก็ตระหนักได้ว่าการฆาตกรรมของทั้งสองนี้มีความเกี่ยวข้องกัน จนเวลาผ่านไปได้มีการเผยแพร่ภาพของชายผู้ต้องสงสัย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพอลเบอร์นาโดผ่านทางสื่อ นั่นทำให้มีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามา บางส่วนก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนร่วมงานของพอลเองว่า ตัวของพอลเมอร์นาโดนั้น ในสายตาของคนรอบข้าง เขาเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงจนน่ากลัว และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ทางตำรวจสามารถสโคปผู้ร้ายให้แคบลงมาเรื่อยๆ จนใกล้ความจริงมากขึ้น ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โฮโมกาตัดสินใจทิ้งพอลสามีของเธอไป หลังจากที่เขาทุบตีเธอด้วยไฟฉายอย่างรุนแรง ภายในสองเดือนถัดมา ทางตำรวจก็ได้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากเมอร์นาโด และจากการตรวจจากตัวอย่างก็พบว่า ดี เอ็น เอ จากตัวอย่างของเมอร์นาโดนั้น ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายที่ลงมือข่มขืนเหยื่อ นั่นทำให้เขาถูกควบคุมตัวก่อนที่จะถูกจับกุมอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คาร่าโฮโมกา เธอสามารถหาทนายความมาได้อย่างรวดเร็ว และขอต่อรองเพื่อใช้สิทธิ์ที่มีแลกกับการเป็นพยานกล่าวหาพอลเบอร์นาโด เธออ้างว่าเบอร์นาโดนั้นบอกกับเธอว่า ตัวของเขาข่มขืนผู้หญิงไปแล้วอย่างน้อย สามสิบ คน ทำให้ในศาลตอนนี้ฆาตกรเคนและบาร์บี้ ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากัน รัฐบาลตกลงที่จะให้โทษจำคุกเธอแค่เพียง สิบสอง ปี เพื่อแลกกับการที่เธอให้ความร่วมมือกับทางการ แม้ว่ามันจะช่วยอะไรเธอได้ไม่มาก เพราะวิดีโอเทปที่ทั้งคู่เคยก่ออาชญากรรมไว้ถูกค้นเจอ และตัวตนที่แท้จริงของโฮโมกาก็ถูกเปิดเผยจากหลักฐานวิดีโอพวกนั้น คาร่าโฮโมกาไม่ใช่เหยื่อที่ถูกทารุณกรรม แต่เธอคือหญิงซาดิสที่มีจิตใจที่โหดเหี้ยม ภายหลังโฮโมกาได้รับการปล่อยตัวในปี สองพันห้า เธอได้แต่งงานใหม่และให้กำเนิดบุตรของเธอเอง ทำให้รู้ว่าเธอได้ไปใช้ชีวิตใหม่แล้ว ทางด้านของพอล ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดทุกข้อกล่าวหา และถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในข้อหาข่มขืน ฆาตกรรม และลักพาตัวเด็กสาววัยรุ่นสองคน แม้จะเชื่อกันว่าเขาฆ่าอีกสองคนก็ตาม โดยรวมแล้วเหยื่อที่ถูกเขาข่มขืนนั้นมีเลขสองหลัก ได้มีการยื่นคำร้องขอลดโทษของเบอร์นาโดในปี สองพันสิบแปด หลังจากที่เขาถูกจำคุกมา ยี่สิบห้า ปี แต่คำร้องขอนั้นกลับถูกปฏิเสธ ใช้เวลาพิจารณาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ทางด้านทนายความในนามของครอบครัวของเหยื่อรายงานว่า พอล เมอร์นาโดไม่เคยเอ่ยปากขอโทษเลย ไม่มีแม้แต่ความสำนึกผิดใดๆเลย อันที่จริง ในกระบวนการพิจารณาคดี เมอร์นาโด ยอมรับต่อศาลว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหยื่อในขณะที่เขาก่ออาชญากรรมเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคู่รักฆาตกรเคนและบาร์บี้ เรื่องราวของพวกเขาที่ผมหยิบยกมานำเสนอในคลิปนี้ อาจจะมีมิติที่น้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่า ไม่มีใครที่อยากเป็นปีศาจตั้งแต่แรก แม้แต่พอลเมอร์นาโดก็ด้วย การที่พ่อของเขาทำลายความสุขในวัยเด็ก หรือการที่แม่บอกความจริง น้ำหนักของเหตุผลเหล่านี้ ผมกลับมองว่ามันไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้เด็ดขาดว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้พอลเมอร์นาโดกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ผมกลับมองว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ปัจจัยอื่นๆที่เป็นไปได้ก็มี เช่น ยาเสพติด หรือความหมกมุ่นในอะไรบางอย่าง ไม่งั้น เขาก็คงไม่ลงมือทำร้ายผู้หญิงหรอกครับ คนที่มีวัยเด็กอันโหดร้าย ใช่ว่าจะเป็นฆาตกรเสมอไป บางคนอาจซึมซับความรุนแรงมาบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับลงมือฆาตกรรม อย่างมากก็แค่ทะเลาะวิวาท การที่พอลเมอร์นาโดกลายเป็นคนร้ายข่มขืนมันอาจจะเกิดจากความรู้สึกเจ็บปวดที่เขารู้ว่าเขาคือลูกของชู้ ความสับสนในจิตใจบาดแผลในตอนเด็กส่งผลต่อกระบวนการความคิดเมื่อโตขึ้น ทำให้ผิดเพี้ยนและคลาดเคลื่อน การลงมือกระทำกับเหยื่อที่เป็นผู้หญิงอาจเป็นการระบายความเครียดแค้นของเขาที่มีต่อแม่ของเขาเองก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ฆาตกรก็คือฆาตกร เมื่อคุณลงมือก่อเหตุไปแล้ว การให้อภัย มันก็เป็นแค่คำคำหนึ่ง ในพจนานุกรมเท่านั้น